สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ToNCe Channel ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูนะครับผมข่าวสั้นแมนยูเราก็จะมาพูดถึงข่าวต่างๆ รอบรั้วปีศาจแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวการซื้อขายนักเตะข่าวเรื่องราวต่างๆของนักเตะหรือว่าจะเป็นก่อนเกมหลังเกมนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันช่วยกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe เลยนะครับ แล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวใหญ่ข่าวแรกเลย ข่าวนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยตรงนะครับ แต่เป็นเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ นั่นก็คือข่าวที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดนตั้งข้อหาต่างๆเกี่ยวกับ Financial Fair Play นะครับ การโดนตั้งข้อหาครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะมันเป็นเกี่ยวกับฟุตบอลลีกอังกฤษโดยตรงนะครับ ไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่แมนเชสเตอร์ซิตี้โดนนะ ครั้งนั้นมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับยูฟ่านะครับเป็นคนตั้งข้อหา แต่ว่ารอบนี้จะเป็นสมาคมฟุตบอลอังกฤษเลยนะครับ หรือพูดได้ง่ายก็คือเกี่ยวกับบอลลีกอังกฤษนั่นแหละครับพรีเมียร์ลีกนั่นนะ ตั้งข้อหา โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้โดนตั้งข้อหาเนี่ยเพราะว่าทำผิดกฎ Financial Fair Play กว่า 100 ครั้งนะครับในรอบ 9 ปีที่ผ่านมานะ ถ้า 9 ปีที่ผ่านมาก็คือน่าจะประมาณปี 2009-2010 ไล่มาเรื่อยๆนะครับผมที่เขาตรวจสอบนี้เขาใช้เวลาตรวจสอบนานถึง 4 ปีเลยนะครับ โดยการผิดกฎในครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะโดนทั้งโทษสถานเบานั่นก็คือแค่ปรับเงินนะครับ หรือว่าสถานกลางก็อาจจะเป็นตัดแต้มหรือว่าหนักเลยก็คืออาจจะว่าโดนปรับตกชั้นอะไรพวกนี้นั่นแหละครับผม โดยช่วงระหว่างนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปถึง5หรือ 6 สมัยนะถ้าผมจะไม่ผิดนะ บางทีโทษสถานหนักก็คือโดนปรับตกชั้นแล้วก็โดนริบแชมป์นะครับ อันนี้คือหนักสุดแล้วนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะยังไงก็เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับข่าวต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวของการติดโทษแบนของคาเซมิโร่นะครับเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก่อนเกมที่เจอลีดยูไนเต็ดในคืนนี้นะเทนฮากก็บอกว่าอาจจะไม่มีการอุทธรณ์โทษของคาเซมิโร่นะครับ เพราะว่าได้ปรึกษากันแล้วว่าคาเซมิโร่ก็มีส่วนในการทำความผิดในครั้งนั้นจริงๆนะครับ คือการบีบคอนะมันคือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ดูรุนแรงมากนะครับ ดูภาพช้าแต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมนะไปบีบคอเพื่อนร่วมอาชีพอย่างนั้นนะครับเทนฮากก็พูดเป็นเชิงว่าอาจจะคือคงจะไม่อุทธรณ์นะครับ ผมก็สรุปเราก็จะขาดคาเซมิโร่ไป 3 เกมนะครับ โดยการที่คาเซมิโร่นั้นติดโทษแบน ต่อมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับได้ประกาศรายชื่อนักเตะที่จะลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟที่จะเจอกับบาร์เซโลนาแล้วนะครับ โดยที่นักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมทั้งหมดเนี่ยมีชื่อหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คบัตเลน เวลเวกฮอร์ส มาเซลซาบิเซอร์นะครับผมมีชื่อหมดเลยนะ ก็ทั้ง 3 คนก็ถือว่าเป็นตัวมาทดแทนอยู่แล้วแจ็คบัลเลนเนี่ยจะเป็นตัวมาทดแทนมาตินรูบับก้านะครับที่กลับนิวคาสเซิลไปส่วนในรายของมาเซลซาบิเซอร์ก็คือตัวแทนของคริสเตียนอีริกเซนนะครับแต่ว่าคริสเตียนอีริกเซนก็ยังมีชื่ออยู่นะถึงแม้จะเจ็บยาว3เดือนแต่ก็ยังมีชื่ออยู่ในรายชื่อยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับส่วนในรายของวอลเวกฮอตก็มีชื่อเหมือนกันนะครับฟันเดอร์เบกก็ยังมีนะตอนนี้ฟันเดอร์เบกก็ยังโดนใส่ชื่อเข้ามานะครับต่อมาเรามาดูข่าวการซื้อขายบ้างข่าวการซื้อขายเนี่ยยังไม่มีอะไรเยอะนะครับแต่ว่ามีข่าวแว่วๆมาว่าของโทนี่มาร์ซิยาลนะครับซัมเมอร์นี้อาจจะต้องเก็บกระเป๋าแล้วก็ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าหลักๆเลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทนไม่ไหวเกี่ยวกับมาร์ซิยาลนั่นก็คืออาการบาดเจ็บนะครับอาการบาดเจ็บของมาร์ซิยาลนี้เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้เฉพาะฤดูกาลนี้นะ ซึ่งมาร์ซิยาลโชว์ผลงานได้ดีอยู่แล้วแต่ว่า อาการบาดเจ็บเนี่ยเป็นตัวฉุดรั้งมาร์ซิยาลไว้นะครับผมก็ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าอนาคตของมาร์ซิยาลจะเป็นยังไงนะครับข่าวซื้อขายนักเตะไปแล้วเรามาดูข่าวซื้อขายของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะก็คือซื้อขายทีมเนี่ยมีข่าวว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์นะครับ พร้อมที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับแล้วก็มีความมั่นใจมากว่าจะสามารถเทคโอเวอร์ได้สำเร็จนะครับกลุ่มทุนนี้เป็นกลุ่มทุนที่ชื่อว่าอัลทานี่นะครับเป็นกลุ่มทุนที่มีเงินทุนมหาศาลแล้วก็ยังทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับน้ำมันนะครับผมกลุ่มทุนนี้โดยทางกลุ่มทุนอัลทานี่นี้ต้องการที่จะเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยกลุ่มทุนนี้มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีฐานะเหมือนว่าเป็นมงกุฎแห่งวงการฟุตบอลอะไรประมาณนี้นะครับผมคือแบบเป็นของมีค่าของล้ำค่าในวงการฟุตบอลนะครับเขาต้องการเอามาครอบครองให้ได้นะที่สำคัญนะครับคือกลุ่มทุนเนี้ยอัลทานี่เนี่ยหลักๆเลยคนส่วนมากในกลุ่มทุนเนี่ยจะเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวยงนะครับและกลุ่มทุนนี้เคยยื่นซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในปี 2011 ด้วยราคามากกว่า 1,000 ล้านปอนด์นะครับในครั้งนั้นแต่ว่าตระกูลเกเซอร์ก็ปฏิเสธไปนะครับโดยตามแหล่งข่าวต่างๆนะครับระบุว่ากลุ่มทุนนี้จะเริ่มเข้ามายื่นเสนอราคานะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละครับผมแต่ว่าต้องเคลียร์ให้ชัดนะว่ากลุ่มทุนอัลทานี่เนี่ยไม่ใช่กลุ่มทุนเดียวกันกับเจ้าของของกาตาร์นะครับกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์ไม่ใช่นะครับกลุ่มทุนนั้นจะเป็นเจ้าของของ PSG นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่อัลทานี่คนเดียวครับมีคนหนึ่งแล้วที่ยื่นความจำนงขอซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนั่นก็คือเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับมหาเศรษฐีชาวอังกฤษนะครับผมซึ่งเป็นเจ้าของเนสในเวลานี้แล้วก็เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวยงนะครับยังไงเราก็ ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถ้าได้เจ้าของใหม่ที่เป็นแฟนตัวยงของทีมนะผมคิดว่าแนวทางต่างๆในการ เดินหน้าของทีมเนี่ยน่าจะดีขึ้นเยอะเลยครับผมแล้วก็บวกกับความสามารถในการจัดการทีมของเอริค เทนฮากในตอนนี้ด้วยนะครับผมว่าติดลมบนแน่นอนเอาละเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งจะปลด ผู้จัดการทีมไปนะครับผมโดยที่ผู้จัดการลีดส์ยูไนเต็ดนั่นก็คือเจสซี่มานะครับที่โดนปลดไปแล้วก็คนที่จะมาคุมทีมชั่วคราวในนัดนี้นั่นก็คือคริสอาร์มาร์นะครับซึ่งเป็นอดีตทีมโค้ชของราฟรังนิกนะครับถ้าเราจำกันได้นะคริสอาร์มาร์นะครับตอนนี้เป็นหนึ่งในผู้ฝึกสอนของยูทอนยูไนเต็ดนะครับที่จะมาทำทีมชั่วคราวในเกมที่จะบุกมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมโดยความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับจะไม่มีดอนนี่ฟันเดอร์เบคคริสเตียนลิกเซนสกอตแม็กทอมิเน่อังโตนี่มาร์ซิยาลแล้วก็อันโทนี่นะครับที่มีข่าวว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนคาเซมิโร่ก็จะติดโทษแบนในนัดนี้นะครับผมที่ไปโดนใบแดงในนัดที่แล้ว ส่วนนักเตะคนอื่นยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวิดเดเกอาผู้รักษาประตูเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นลิซันโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานนะครับ แบ็กขวารอนพันบิซาก้าแบ็กซ้ายลุค ชอว์ กองกลางตัวรับวันนี้อาจจะใช้ซาบิเซอร์นะอาจจะได้ลงนะครับคู่กับเฟรด กองกลางตัวรุกบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ยังอยู่นะครับ ปีกขวาเนี่ยต้องดูก่อนอาจจะเป็นแอนโทนี่อิลังกานะครับผมปีกซ้ายมาคัสแรชฟอร์ดยังอยู่ครับผมกองหน้าก็เป็นเวลเวงฮอร์สนะครับ อาจจะไม่ full team เท่าไหร่นะครับเพราะว่าปีกขวาเนี่ยตอนนี้แมนยูก็ยังหาตัวจริงไม่ได้เลยแล้วก็ แอนโทนี่ที่เป็นตัวเลือกแรกๆเนี่ย ก็มาเจ็บอีกนะครับส่วนกองกลางตัวรับเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยซาบิเซอร์เนี่ยคือไม่ใช่รับกระจายอยู่แล้วเขาเป็นแบบ box to box นะครับ ส่วนเฟสเนี่ยก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับอาจจะต้องบูโน่อาจจะมาลงมาช่วยเกมรับนิดนึงนะครับในเกมนี้อาจจะหนักหน่อย ก็ ต้องมาดูว่าเทนฮากจะมาในแผนไหนนะครับในวันนี้หรือบางทีอาจจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟลงมาเล่นเป็นวิกตัวรับก็ได้นะครับอันนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับส่วนฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดก็มีตัวเจ็บเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้อาชิเกอดัมฟอร์ชอสจวตดาลาสแล้วก็ซอนนี่เปอร์กินนะครับผมมีเจ็บถึง5คนเลยนะครับส่วน นักเตะหลักๆเนี่ยเขาก็มีพร้อมเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเมซิเย่ผู้รักษาประตู หรือว่าจะเป็นแพทริกแบมฟอร์ดนะครับกองหน้าเงี้ยก็ยังอยู่นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางส่วนลีดส์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ17ของตารางเลยนะครับ โดยที่ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดนั้นนี้ได้นะครับก็จะขึ้นมามีแต้มเทียบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ2นะแต่ว่า ประตูได้เสียก็ยังเป็นรองครับยังอยู่อันดับ3เท่าเดิมอยู่แล้วยังไงคือถ้าชนะก็อันดับไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต้มจะขึ้นไปจี้เท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นเองส่วนสถิติ5เกมหลังสุดที่เจอกันของคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้4ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งนะครับลีดส์ยูไนเต็ดไม่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับการเจอกัน5ครั้งหลังสุดนะครับส่วนสถิติทั้งหมดที่เจอกันนะครับคือเจอกันทั้งหมด93ครั้งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้39ครั้งเสมอ31แล้วก็ ลีดยูไนเต็ดสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ 23 ครั้งแมนยูยิงประตูได้ 139 ประตูส่วนลีดยูไนเต็ดยิงประตูได้ 97 ประตูนะครับ ถือว่าสถิติก็ยังไม่ห่างกันมากนะครับ2ทีมนี้นะครับ อาจจะแมนยูเป็นต่อนิดนึงนะแต่ว่าช่วงสถิติหลังสุดเนี่ยมีแต่แมนยูนะครับที่เป็นต่อลีดยูไนเต็ดนะครับส่วนดาวซัลโวของทั้ง2ทีมนะมาคัส แรชฟอร์ดตอนนี้ยิงไป10ประตูเท่ากับโรดิโก้ของลีดยูไนเต็ดก็ยิงไป10ประตูนะครับผมก็โรดิโก้ก็ถือว่าฟอร์มแรงนะในฤดูกาลนี้แต่ว่าทีมอาจจะฟอร์มไม่ดีเท่าตัวเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับความพร้อมต่างๆในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ดนะครับยังไงแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแมนยูนะครับผม ส่วนข่าวสั้นแมนยูในวันนี้ก็จะ จบลงไว้เท่านี้นะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องToNCeหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่ YouTube จะได้ดันคลิปของผมให้คนอื่นได้เห็นมากยิ่งขึ้นนะยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนข่าวสั้นแมนยูในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ